สวัสดีค่ะ ป้าดาวพามาแอ่วใจ๋ก๋างเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโตเนาะ พามาเที่ยวใจ๋ก๋างเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโตค่ะ
この先、一般道その他待ち伏せエリアに注意してください。
มันบ่มีคนหรอกเจ้า เพราะว่ามัน6 โมงเย็นแล้วก็หิมะมันก็ตกตวยเนาะ คนก็มีต๋อนเจ๊าๆ ก็หา น่าเดินต๋ามข้างๆ อะเจ้า อากาศมันติดลบเนาะ เนี่ยเจ้า ใจ๋ก๋างเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโต อยู่ตี้หน้าวัดแดงเนาะ เนี่ยเจ้า วัดแดงเนาะ ใจกลางเมืองหลวงของจังหวัดเกียวโต อยู่ที่หน้าวัดแดงค่ะ มันนานๆ ก็มาชมแสงสี 2-3 อาทิตย์ครั้งนึ่งเนาะ เถิงจะตี้เป๋นตี้เก่า แต่ก็มันก็เป๋นคลิปใหม่เนี่ย แถวเนี่ยเจ้า ไฟมันจะงามเนาะ ถ้าแถวรอบนอกมันก็บ่มีหยังอะ มีแต่ไฟรถอะเนาะ ไฟแดงมาติดตั๊ดนี้พอดีเลย ก็เลยถ่ายตั๊ดตี้วัดแดงเมินๆ หน่อยกะ ก็เดี๋ยวมันผ่านไปเหีย มันก็บ่เห็นละอี้เนี่ยเนาะ เนี่ยเจ้า วัดแดงเจ้า เป๋นวัดท่องเที่ยวเนาะ โอ้ ผ่อคนในหั้นเนาะเจ้า คนเยอะๆ นั่นแหละ ไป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  บัสสึก パパ、電話よりや。だ電話あかんからこれ。
危ないから車運転しとる。
ここはないの？
はい。
この先、一般道、その他待ち伏せエリアに注意してください。
หิมะลงแหมแล้วเจ้า เป็นฝอยๆเนี่ยเจ้าหิมะเนาะ ปัจจัยผลนะเจ้าเนี่ย เป็นหิมะเนาะ ตกตกหยุดหยุดเจ้า โอ้ คนมาอยู่แถวแพร่ฮะ คนเยอะขนาด โอ้ อดหนาวกันเนาะ ช่วงปีใหม่คนจะเยอะเจ้า เนี่ยกับเปิดมาแอลพอไฟเนี่ยกับเจ้าเนี่ย แอลพอไฟมาซื้อของในห้าง ตอนนี้มัน6 โมงกว่า <coughs> 6 โมงมาแรงอะเจ้า ชมเพลินๆเนาะชมแสงไฟ เห็นป้าดาวอยู่ไหนใกล้ๆนี่นะเจ้าป้าดาวก็จะมาทุกวันเนาะ จะเนี่ยได้มาเจ้าถ้าเอารถมานั่งแท็กซี่มา ก็ประมาณ3 มิเตอร์ 4 มิเตอร์อีกแล้ว แต่ก็ต้องเดินทายมันก็ถ้าเดินทายมันจะได้แบบนี้นะ มันก็ไปอยู่ข้างถนนนะเจ้าที่เปิ้นเดินกันนั่นแหละเวลาเดินทายอ่ะ เวลาเดินถ่ายมันก็ได้ข้างถนนเนาะ คงเดินไก๋บ่ได้ ถ้าเดินได้ก็ประมาณชั่วโมงเดียวแค่นั้นน่ะ หนาว อากาศติดลบเจ้า หิมะลงนะ ออกมานี่ต้องใส่เสื้อสามตั๋วสี่ตั๋วก่อนนะเจ้า ใส่เสื้อผ้าตี้บ่ต้องหาดีหางามมันละ <laughs> พอเปิ้นใส่ก็หั้นเนาะ สุบตบสับตาบอะเจ้า มันหนาว คนญี่ปุ่นนี่ เวลาแต่งตั๋วออกนอกบ้าน เปิ้นจะเน้นสีดำ สีเทาเนาะ เหมือนคล้ายๆ เมืองจีนน่ะเจ้า สีดำ สีเทา มันจะเกี่ยวกับงานศพละ เสื้อผ้างานศพก็มีแหมต่างหาก ป้าดาวก็ใส่สีดำแล้ว บ่ต้องหื้อได้บอกก็ฮู้เนาะ สังเกตคนเปิ้นแต่งตั๋ว เปิ้นจะเน้นสีดำกั๋น สีเทากั๋น สีน้ำเงิน ส่วนมากจะเน้นสีเทากับสีดำ เนี่ยเจ้า เสี้ยงสุดแล้วเนาะ แสงไฟเนาะ เดี๋ยวป้าดาวก็ขอจบคลิปก่อนนะเจ้า มีแสงไฟมันก็มีแบบถนนธรรมดานี่แหละเจ้า นี่ละ ตังหน้าเนี่ย แบบเป๋นแบบนี้แหละเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วจะใดป้าดาวจะมาถ่ายหื้อชมหื้อดูแหมเนาะ